สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยจะทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้อ่อนมากของจอยนี่ก็คือ มันจะอ่อนก็ไม่อ่อน มันจะแก่ก็ไม่แก่จ้ะประมาณปานกลาง จอยใช้สองลูกนะเพื่อนๆนะใช้ลูกใหญ่สองลูกจอยไม่ ตวงปริมาณนะจอยจะทำแบบคร่าวๆแบบกะเอาจ้ะชอบกินมากก็ทำมากชอบกินน้อยก็ทำน้อยประมาณเนี้ยจ้ะคือจะไม่มานั่งตวงปริมาณเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะเพื่อนๆแค่จอยไปดูแค่ว่าเขาทำเขาใส่อะไรมั่งบางสูตรก็ไม่เหมือนกันเนาะจอยก็จะทำในสิ่งที่ว่าจอยถนัดอะจ้ะแต่จะไม่มานั่งตวงทุกอย่างละเอียดเหมือนช่องที่เขาทำแบบ ละเอียดนะเพื่อนอันนี้คือทำให้ดูว่าจอยทำกินของจอยยังไงนะมาดูส่วนผสมกันจ้ะว่าจอยมีอะไรมั่งที่เตรียมเอาไว้ ส่วนผสมที่จอยเตรียมเอาไว้จ้ะน้ำตาลทรายแดงจ้ะถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวเอาไว้ด้วยจ้ะเพราะว่าน้ำตาลทรายขาวมันจะออกหวานแหลมๆเนาะแต่อันเนี้ยเขาจะออกหวานนุ่มๆจ้ะน้ำตาลทรายแดง เกลือจ้ะ แป้งเท้าย่าม่อมจ้ะไม่มีก็ไม่ต้องใส่จอยมีจอยก็เลยใส่เพื่อทำให้ เนื้อแป้งเนื้อขนมของเราใสขึ้น แป้งข้าวเหนียวจ้ะอันนี้ประมาณนะประมาณ250กรัมจ้ะ แล้วก็แป้ง มันสำปะหลังอันนี้ก็ประมาณ150กรัมนะ อันนี้3ช้อนโต๊ะจ้ะ มะพร้าว2ลูก นี่มะพร้าวจอยก็ได้ขูดแบบว่าเป็นชิ้นใหญ่ด้วยชิ้นเล็กด้วยจะผสมกัน ถ้าทำชิ้นใหญ่แบบอย่างเงี้ยนะมันไอ้นี่เพื่อนๆมันแป้งมันจะไม่จับกับแป้งอะจ้ะต้องทำแบบว่าขูดเหมือนเราขูดเอาไว้คั้นด้วยอะอย่างนั้นอะมันจะทำให้เกาะกับเนื้อแป้งดีจ้ะ แล้วก็ กะทิกล่องจ้ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้จอยก็จะใช้ แบบนี้จ้ะบางสูตรเขาก็จะไม่ใช้นะเพื่อนๆนะแต่จอยจะใช้จ้ะ แล้วก็อยากเพิ่มสีสันก็น้ำดอกอัญชันก็กะปริมาณเอาจ้ะ แล้วก็ จะมีน้ำมันมะพร้าวจ้ะนะน้ำมันมะพร้าวไว้สำหรับทากระทะอะจ้ะ จะใช้น้ำมันพืชก็ได้จ้ะแต่จอยจะใช้น้ำมันมะพร้าวมันจะได้มีกลิ่นหอมของมะพร้าวเนาะ จอยจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนจ้ะ ชอบหวานมากหวานน้อยกะเอาเลยเพื่อนๆ แล้วก็เกลือจ้ะ จากนั้นก็กะทิจ้ะจอยใช้หมด กล่องเลยจ้ะ เพราะว่าเนื้อมะพร้าวจอยเยอะเนาะ แล้วก็จะเติมด้วยน้ำดอกอัญชันจ้ะไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำตาลทรายแดงยี่ห้อนี้นะเพื่อนๆสำหรับที่ว่าจอยเอาไว้ทำคริสต์มาสเค้กอ่ะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยจ้ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปจ้ะ แป้งมันสำปะหลังลงไปจ้ะ แล้วก็แป้งเท้า ย่าม่อม เขาเรียกกันอย่างเงี้ยแหละบ้านจอยนะที่อื่นไม่รู้เรียกยังไง ไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ถ้าแป้งเขาเหลวไปก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้อีกนะเพื่อนๆนะ ของจอยจอยก็อย่างเงี้ยแหละจ้ะถ้ามันเหนียวเกินไปมันเหลวเกินไปจอยก็ เติมแป้งลงไปอีกแต่ว่าถ้าแบบหนืดเกินไปจอยก็เติมน้ำมาจ้ะ มาดูเดี๋ยวจะเอาไอ้มะพร้าวลงถ้ามะพร้าวลงมันยังแบบว่ายังไม่ข้นมากจอยก็จะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปอีกจ้ะ เนี่ยแต่ว่าตีน้ำตาลกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่มะพร้าวจ้ะ จอยก็ขูดแบบสองอย่างเลยเพื่อนๆแบบทั้งเป็นเส้นใหญ่ๆทั้งเป็นเส้นแบบเล็กๆถ้าแบบว่าขูดแต่เส้นใหญ่ๆอ่ะ มันแป้งมันจะไม่จับตัว กับมะพร้าวจ้ะต้องเอามะพร้าวแบบ มีทั้งเล็กทั้งอันใหญ่อ่ะผสมกันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงเลยเลยเป็นสีแดงเลยเป็นสีอะไรก็จะกินอ่ะ นี่จ้ะ คือมันต้องหนืดนะเพื่อนๆนะมันเหลวไม่ได้ ถ้าเหลวแล้วมันจะไม่เป็นแผ่นจ้ะมันจะต้องทำเป็นแบบว่าบ้าบินม้วนอย่างเดียวอ่ะ เนี่ย จอยคิดว่าจอยไม่ผสมแป้งเพิ่มจ้ะแค่นี้แหละ อยากให้เป็นสีม่วงค่ะกลายเป็นสีน้ำตาลเลยน้ำตาลทรายแดงค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะ จอยจะบอกไว้ก่อน จอยก็ไปหาสูตรที่ง่ายที่สุดที่ว่าจอยทำง่ายที่สุดหาวัตถุดิบง่ายที่สุดนั่นแหละ จอยจะไปหาสูตรอะไรที่มันแบบยากตัวเองหรอกเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้จ้ะเนี่ย นี่จ้ะจอยก็เอาประมาณนี้ ไม่ข้นมากไม่เหลวมากประมาณนี้ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปจะนิดเดียวอย่างเงี้ย น้ำมันมะพร้าวมันจะทำให้หอมจ้ะ ใส่ลงไปไม่มีก็น้ำมันพืช ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชนะเพื่อนๆนะทำอย่างนี้จอยก็จะทำทีละชิ้นนะจ๊ะนะไปทำเยอะทีเดียวไม่ได้ใส่น้ำมันมะพร้าวไปเรื่อยๆจ้ะใส่นิดเดียวใส่ทีละนิดใส่ลงไปทีละนิดจ้ะอย่าไปใส่เยอะนี่จ้ะกดเขานะเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าไม่กดเขาอะแป้งที่ยังข้างล่างอะยังไม่ตรงกลางมันไม่สุกไงจอยถึงบอกว่าใช้ไฟปานกลางจ้ะใช้ไฟแรงไม่ได้ก็ข้างนอกสุกข้างในดิบอย่างเงี้ยเพื่อนๆใจเย็นๆอันนี้ก็สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆประมาณนี้ สีสันไม่สวยหรอกจ้ะเพราะจอยใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะแต่ก็ดัดแปลงทำไปจ้ะอยู่ต่างแดนนะเพื่อนๆอยากกินเราก็ต้องดัดแปลงอะจ้ะ นี่จ้ะขนมบ้าบิ่น บ้าบิ่นในสไตล์ของจอยเองอะจ้ะนะก็ประมาณนี้เพื่อนๆมันก็เหนียวดีจ้ะเหนียวนุ่มดีเนี่ย เหนียวนุ่มดีเนี่ย ก็อร่อยจ้ะสำหรับจอยนะ หวานไม่มาก มีความมันของกะทิกับมะพร้าวอยู่แล้ว เหนียวหนึบๆดีจ้ะ ทำไว้เยอะ ลูกสาวจอยเขาชอบไงเพื่อนๆมันจะแบบว่ารสชาติอย่าให้มันหวานเกินไปไงให้มันแบบหวานนิดๆอ่ะ มีความกรอบเหนียวหนึบๆกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยอร่อย อันนี้ก็เพิ่งเสร็จ รอให้เขาเย็นจ้ะ ทีแรกอะจอยจะเอาสีม่วง เพื่อนนะทีนี้ เราผสมน้ำตาลไอ้นี่ไปแล้วไงน้ำตาลทรายแดงมันเลยเป็นสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลไปเลยอะนะ ก็ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนเดิม เนี่ยจ้ะ หนึบจ้ะนะ หนึบๆ โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย